ให้ถามแน่ ให้ถามแน่ ซื้อปุ๋ยซื้อยาลานใด มันสำปะหลังจังสีงาม หัวใหญ่หัวโต ได้เปอร์เซ็นต์แปลงสูง ให้ถามแน่ ให้ถามแน่ ซื้อปุ๋ยซื้อยาลานใด อ้อยจังสิแตกก็ดีลำใหญ่ลำยาว ความหวานจังสิเพิ่ม ให้ถามแน่ ให้ถามแน่ ซื้อปุ๋ยซื้อยาล้านใด ยางพาราจังต้นใหญ่ใบดกใบงาม กรีดง่ายเปลือกยางนิ่ม น้ำยางไหลดีไหลดัวไหลดวง และสุดท้ายให้ถามแน่ ให้ถามแน่ แม่นหมู่เจ้าซื้อปุ๋ยซื้อยาล้านใด เขาจังก่อใหญ่ใบงาม ฮวงดกเม็ดเต็มขายได้น้ำหนักดี บอกคอยแน่ตี้ให้ถามแน่ ร้านมัจฉาการเกษตร ร้านมัจฉาการเกษตร หน้าหน่วยป่าใหม่เอราวัณ เพิ่นจำหน่ายปุ๋ยยา ฮอร์โมนอาหารเสริมสำหรับพืช ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง เมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์ผัก อุปกรณ์ทางการทำสวนยาง ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยป่านินทอง และมีดกรีดยางตรานกเงือก เปลี่ยนใบมีดได้โดยบ่ต้องลับคม รับให้คำปรึกษาปัญหาทางด้านการเกษตรครบวงจร มัจฉาการเกษตร หน้าหน่วยป่าใหม่เอราวัณ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด เก้า